ประเด็นก็คือว่า ปรับ ครั้งละไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ยเป็นโทษปรับอย่างเดียวเนี่ย
อืม ครับ
ปรับได้ยังไง 10,000 บาทในกฎหมายเนี่ยมันคือต้องต่างกรรมต่างวาระ
ครับ
เราเจอ11ล้านใบที่กองสลากพลัส
อืม
เราพบว่ามีธุรกรรมทั้งหมด8ล้านครั้ง
ครับ
หมายความว่าต้องเอา8ล้านคูณหมื่นครับจะต้องปรับ
อา
80,000 ล้านบาท
ครับ
ไม่ใช่ปรับ 10,000 บาท แบบเดียวแบบเดิมครับ งวดหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่ารวมๆกันเนี่ยขายประมาณ15ล้าน
ครับ
ใบ ตีซะว่าใบหนึ่งกำไร30บาท
ครับ
15ล้านใบคูณ30บาทก็งวดหนึ่งกำไร450ล้าน
ครับ
และเขาเดินมาจ่ายค่าปรับทุกวันที่1กับ16เลยนะครับ
อืม
ครั้งละหมื่น ก็กำไร450ล้านจ่ายงวดละหมื่นนะคุ้มไหมครับปฏิบัติการที่เมื่อสักครู่ถามเนี่ยว่าเอาจริงเนี่ยทำได้ไหมผมยืนยันว่าทำได้
ครับ
เพราะมันมีความผิดตามกฎหมายหลายบทหนึ่งคือ ผิดกฎหมายการพนันแน่นอน
ครับ
สองผิดกฎหมายเรื่องการขายเกินราคาแน่นอน
อืม
ว่าพรบ2สลากเนี่ยมาแก้ไขรอบที่ผมเป็นกรรมาธิการเนี่ย
ครับ
เราแก้ไขมาตรา
อืม
39นะครับผู้ใดเสนอขายหรือขายสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกตามพระราชบัญญัตินี้และยังไม่ได้ออกรางวัลหมายความว่า
ครับ
สลากที่ยังไม่ถูกรางวัลถ้าสลากออกรางวัลไปแล้วไม่ถูกไปขายเขาเนี่ยบาทเดียวคงไม่เอานะ
อืมใช่ครับใช่
นั่นไม่ผิดกฎหมายแต่ ในราคาเกินกว่าที่กำหนดในสลากกินแบ่งอันนี้ชัดเลยนะฮะต้องระวังโทษปรับไม่เกิน
ครับ
10,000 บาท
ครับ
ทีนี้ประเด็นสำคัญคือ ขายเท่าไหร่ก็คือขาย
อืม ครับ
80ผู้ค้าแพลตฟอร์มที่อ้างกันอยู่ตอนนี้ผมคิดว่าเป็นการเลี่ยงบาลีทางกฎหมาย
ครับ
แล้วทำผิดกฎหมายครับ อ้างว่าขาย80 บาท ตามที่เข้าไปลองทดลองดูนะครับก็จะมีค่าบริการเจ้านี้20 บาทบางเจ้าก็ เป็นหวยชุดก็ใบละ
อืม
40นะครับแล้วก็มีอ้างว่าเป็นแวตอีก 1.50 บาทอะไรเนี่ย
ครับ
ทั้งหมดที่ส่วนที่เกินมาจาก80เนี่ยเป็นการขายเกินราคา
ครับครับ
ที่ผมเรียนอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะว่าถ้า สลากเป็นสินค้าที่ควบคุมโดย
ครับ
กฎหมายพระราชบัญญัติมาตรา 39เนี่ยแหละครับแล้วก็มีระเบียบเรื่องราคา80
อืมอืม
บาท ทีนี้ถ้าถามว่าถ้ากฎหมายไม่ศักดิ์สิทธิ์แล้วใช้เลี่ยงบาลีอย่างนี้ได้เนี่ยต่อไปเรา ไม่ต้องควบคุมราคาน้ำมันพืช ไม่ต้องควบคุมราคานมผง
ครับ
น้ำตาลทรายเลิกเลยครับเพราะว่าทุกคนก็จะบอกว่าน้ำตาลทรายมาควบคุม22
อา
บาทผมมีค่าบริการ3 บาทนะ
ครับครับ
นมผงเนี่ย กิโลละเท่านี้เนี่ยผมมีค่าบริการอีก
ครับ
10% อันเนี้ยเลี่ยงบาลีอย่างนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องกฎหมายก็คือใช้ไม่ได้เลย
ครับครับ
ประเด็นก็คือว่า ปรับ ครั้งละไม่เกิน 10,000 บาทเนี่ยเป็นโทษปรับอย่างเดียวเนี่ย
อืม ครับ
ก็เลยเจอศรีธนญชัยตามมาอีก
อืม
มีการจับกุม เข้าไปที่กองสลากเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี65ที่กองสลาก แพลตฟอร์มพวกนี้นะครับเจอการขายทั้งหมด5ล้านใบ
ครับ
ปรับ1ครั้งครับ1ใบ
ครับ
10,000 บาท
อืม
ผมก็เอะใจได้เอกสารมาดูเอ๊ะปรับได้ยังไง 10,000 บาทในกฎหมายเนี่ยมันคือต้องต่างกรรมต่างวาระ
ครับ
สมมุติว่าผมเนี่ยไปเจอซื้อสลากกินแบ่งใบเนี้ย นะครับเจ้านี้1ใบเจ้านี้อีก2ใบเจ้านี้อีก5ใบ3ซื้อครั้งหนึ่ง1ใบครั้งที่2ซื้อ2ใบครั้งที่3ซื้อเจ้าอีกเจ้าหนึ่ง10ใบทั้งหมดเนี่ยเป็น3กรรมนะ
ครับ
เป็น3ธุรกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ต้องดำเนินคดี3ธุรกรรม
ครับ
หมายความว่ากรณี5ล้านใบที่จับเมื่อเดือนกุมภาพันธ์เนี่ย จะต้องอาจจะขายให้กับบุคคลที่เกี่ยวข้องทางธุรกรรมที่ตรวจสอบได้ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึง5ล้าน
ครับ
ใบ
ครับ
หมายถึงขาย5ล้านใบแต่อาจจะเกิด4ล้านธุรกรรมเนี่ย
ครับ
จะต้องแจ้งดำเนินคดี4ล้านธุรกรรม
อืม
กรรมละ 10,000 บาท
ก็คูณเข้าไป
เช่นกันวันนี้เรา
ครับ
คูณเข้าไปวันนี้เราเจอ11ล้านใบที่กองสลาก
อืม
plus เราพบว่ามีธุรกรรมทั้งหมด8ล้านครั้ง
ครับ
หมายความว่าต้องเอา8ล้านคูณหมื่นครับจะต้องปรับ
อา
80,000 ล้านบาท
ครับ
ไม่ใช่ปรับ 10,000 บาท แบบเดียวแบบเดิมครับ
ครับเพราะฉะนั้นผมถามท่านสวตรงๆเรื่องนี้เนี่ยกฎหมายมีอยู่แล้วเราเห็นพฤติกรรมของแพลตฟอร์มพวกนี้มาเอาจะว่าไปเป็นปีแล้วล่ะแล้วก็ควรจะต้องดำเนินการอย่างที่บอกมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นครับทำไมถึงปล่อยปละละเลยกันมาจนเขาใหญ่โตได้ขนาดนี้
ก็ต้องเรียนว่า ในแพลตฟอร์มหลายแพลตฟอร์มนะครับแต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยก็มีพฤติกรรมต่างกันแต่เท่าที่ทราบเนี่ยมีผลประโยชน์มหาศาล
ครับ
ก็ผมยกตัวอย่างว่างวดหนึ่งเนี่ยเราจะพบว่ารวมๆกันเนี่ยขายประมาณ15ล้าน
ครับ
ใบ ตีซะว่าใบหนึ่งกำไร30บาท
ครับ
15ล้านใบคูณ30บาทก็งวดหนึ่งกำไร450ล้าน
ครับ
แล้วเขาเดินมาจ่ายค่าปรับทุกวันที่1กับ16เลยนะครับ
อืม
ครั้งละหมื่น ก็กำไร450ล้านจ่ายงวดละหมื่นนะคุ้มไหมครับ
ครับ
ถ้าคุ้มเนี่ยมันก็เลยทำให้เงินเนี่ยไปตกหล่นอยู่ที่ไหนอันนี้คือคำถาม
ครับ
ตกหล่นอยู่ที่กองสลากตกหล่นอยู่ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตกหล่นอยู่ที่ DSI ปปง.
อืม
หรือ ตำรวจไซเบอร์เรายังไม่รู้
ครับ ครับ
หรือไปตกหล่นอยู่ที่นักการเมืองเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความที่มันเกิดเรื่องนี้ขึ้นเนี่ย
อืม
วันนี้ท่านนายกสั่งการเมื่อวันที่28ธันวาคมบอก 15วันต้องให้รู้เรื่องแล้วผมก็ทราบว่าท่านนายกสั่งการแล้วเนี่ยยังมี
ครับ
เกียร์ว่างอยู่เพราะว่าเห็นว่าท่านนายกเนี่ยจะพ้นตำแหน่งแล้วก็เลยเกียร์ว่าง
ครับ
นะครับเช่นผมเรียนยกตัวอย่างเลยว่าเรื่องนี้มันง่ายมากครับ มันง่ายมากเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะธุรกรรมของเขาปรากฏบนออนไลน์
อืม
ปรากฏบนออนไลน์หมดนะครับลองเข้าไปทดสอบผมเข้าไปทุกแพลตฟอร์มเนี่ยนะครับ
ครับ
เขาจะมีช่องให้เรากรอกและยืนยันการขาย
อืม
แล้วที่สำคัญวันล่าสุดเนี่ยมีออกใบกำกับภาษีให้ด้วยนะครับ นั่นแสดงว่าเขายืนยันการรับผิดเลยว่าเขาขายสลากเกิน
ครับ
กี่ธุรกรรม เราก็ไปตรวจดูได้อันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยเส้นทางของเงินทุนขออนุญาตนะครับ มันแปลกประหลาดมากที่บุคคลที่เป็นเจ้าของทุนทั้งหลายเนี่ยนะครับอ้างว่ายืมเงินจากคนนู้นคนนี้ ยืมทีละ200ล้านยืมทีละ50ล้านแล้วให้ดอกเบี้ย
ครับ
คนถูกยืมไม่มีตัวตนเลยเราไปยืมกู้เงินธนาคารนะครับมีหลักทรัพย์ค้ำประกันเนี่ยนะกู้เงินทีละ100ล้าน200ล้าน1,000ล้านซึ่งเขาบอกเขามีเงินหมุนทั้งหมด 18,000 ล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
ยังหาธนาคารกู้ยากเลยครับนี่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันเลยนะ ไปเซ็นสัญญากัน ซึ่งเราก็พบว่ามันมีเรื่องของนอกเหนือจากผลประโยชน์ไปตกที่ใดไม่ทราบเนี่ย
ครับ
มันยังมีเงินทุนสีเทา ที่เกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหลายเข้ามาฟอก
ครับ
1คาสิโน ที่อยู่ตามชายแดน
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นฝั่งพม่าฝั่งลาวฝั่งกัมพูชานะครับ หรือฝั่งชายแดนด้านใต้ ใช้ช่องทางนี้มา แปลงเงินให้เป็นสลากรางวัลที่หนึ่ง
ครับ
มีการไปดักซื้อรางวัลที่หนึ่งก่อน
อืม
แล้วมาทำทีเป็นถูกรางวัลที่หนึ่ง ก็คือฟอกเงินดำให้เป็นเงินขาวผ่านการได้รับรางวัลอันนี้คือกลุ่มที่หนึ่งเงินยาเสพติด
ครับ
เงิน พนันออนไลน์นะครับตามเว็บไซต์ฟุตบอลออนไลน์ก็ดีพนันหวยออนไลน์ก็ดีเนี่ยก็เข้ามาฟอกในระบบของแพลตฟอร์มเหล่านี้ครับ
ครับครับ
นะครับอันนี้ก็คือส่วนที่ผมกำลังจะบอกว่ามันมีพระราชบัญญัติ ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินซึ่งให้อำนาจคณะสำนักงานคณะกรรมการปราบปรามการฟอกเงินเนี่ยนะครับก็เลยเกิดสิ่งที่ผมตั้งคำถามว่า
อืม
กรณีของการที่ประชาชนทั่วไปนะครับใช้กฎหมาย ฟอกเงินเนี่ยนะครับ ถ้าเราทำธุรกรรมการโอนเงินผ่านธนาคาร พาณิชย์หรือธนาคารรัฐก็ตามที่เกิน2ล้านบาท ต้องรายงานให้ปปง.ทราบ
ครับ
อันนี้คือหลักการ
อืม
2ถ้าโอนเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์เกิน 100,000 บาทต้องรายงานให้ปปง.ทราบ
ครับ
3ถ้าขายอสังหาริมทรัพย์เกิน5ล้านบาทต้องรายงานปปง.ทราบความจริงมีอีกหลายกรณีที่ปปง.
ครับ
บังคับไว้ เพราะคนที่รู้เส้นทางทางการเงินเนี่ย ก็คือปปง.
อืม
กฎหมายบอกว่าให้เขาเนี่ยป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ถ้าข้อสันนิษฐานว่ากระบวนการค้ายากระบวนการ หวยออนไลน์พนันออนไลน์คาสิโน ออนไลน์และคาสิโนจริงเนี่ยนะครับที่เอาเงินมาฟอกเนี่ย เข้ามาผ่านแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ย เงินลงทุน 18,000 ล้านที่แต่ละงวดงวดหนึ่งประมาณบางแห่งนะครับ
ครับ
ให้สัมภาษณ์รายการเนี่ยบอก เจ้ากลางหน่อยเล็กหน่อยก็300 ล้านเจ้านี้ก็เตรียมประมาณ
อืม
2,000 3,000 ล้านเงินเหล่านี้มันหมายความว่าต้องโอนผ่านธนาคารครับ
ครับ
คงไม่มีใครหิ้วเงินสดมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็มีทั้งเงินเข้าและเงินออก
อืม
ส่วนที่อันนี้คือตรวจไม่ยากเลยว่ามาจากใคร ตัวจะมาจากใครถ้าเราพบอย่างที่ตอนนี้ DSI พบว่ามันมีเงินโอนจากกลุ่มที่ขบวนการฟอกเงินและเกี่ยวข้องกับยาเสพติดประมาณ 53 ล้านเนี่ยเป็น2ธุรกรรมคือ 42 ล้านกับ
ครับ อืม
11 ล้านอันนั้นก็ค่อนข้างชัดว่าถ้าเราตรวจทุกธุรกรรมเราจะพบขบวนการเหล่านี้อันนี้ผมก็เลยบอกว่าปปงเนี่ย
ครับ
กรุณาทำหน้าที่ตรวจสอบตรงนี้นะครับทุกแพลตฟอร์มก็จะเห็นเงินตรงนี้
ครับ อืม ครับ
ขณะเดียวกันเงินออกจาก แพลตฟอร์มไปที่ บุคคลที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นดารา ไม่ว่าจะอ้างว่าชื่อเป็นเพชรพันปีซึ่งตอนนี้ลูกชายเขาก็มาแฉแล้วว่าไม่จริงไม่ได้รับถูกรางวัล 24 ล้าน
ครับครับ
หรือบิ๊กเอ็ม
อืม
ที่ตอนนี้ช่องสถานีโทรทัศน์ก็ให้ออกแล้วเนี่ยก็ไปรับสมอ้างไปถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยก็เห็นชัดเจนว่ารางวัลที่หนึ่งที่อ้างกันว่าถูกงวดหนึ่งเป็นร้อยล้านเนี่ยรายหนึ่ง60
ครับ
ล้าน24 ล้าน12 ล้าน6 ล้านเนี่ย มันแทบไม่มีอยู่จริง
ครับครับ
ผมเรียนว่าขบวนการฟอกเงินเนี่ยเขาเนี่ยชอบรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอะไรมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าผู้ถูกรางวัลเนี่ยจะเอาไปขึ้นเงินจะต้องจองคิว จะจองคิวผ่านเอเย่นจะจองคิวผ่านสำนักงานสลากอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะต้องเสียภาษีรายรับ
ครับ
0.5 ทีนี้ถ้ามีคนมาขอซื้อเขา 0.5 ก็ไม่ต้องเสียอาจจะมีค่าแถมให้ถ้าคุณถูก6
อืม
ล้านเนี่ยแถมให้อีกสัก500,000 ล้านหนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับ
คนเหล่านี้ก็ดีใจได้เงินไป7 ล้าน
ครับ
ถามว่าสลากนี้ไปอยู่ไหนสลากนี้จะมาอยู่ในมือ ของคนที่ต้องการฟอกเงิน ก็เมคขึ้นมาเป็นผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะฟอกเงินทุจริตคอร์รัปชันฟอกเงินค้ายาฟอกเงินออนไลน์คาสิโนทั้งหลายเนี่ยมาเป็นเงินถูกรางวัล
ครับครับ
อันนี้คือกระบวนการซึ่งเดิมเนี่ยไม่มีดิจิตอลแพลตฟอร์มพวกนี้เนี่ยเขาก็ทำด้วยการซื้อสลากกันอยู่แล้วหมายถึงซื้อสลากใบแต่ตอนนี้พอมีดิจิตอลแพลตฟอร์มก็เลยง่ายขึ้นในการฟอก
ครับ อืม
ก็เลยเข้ามาใช้กระบวนการ
ครับ
ฟอกทางแพลตฟอร์มเนี่ยเยอะมากขึ้นครับ